สวัสดีนะฮะ ก็วันนี้ก็จะพามาดูจิ้งเหลนพิการนะฮะ ก็ไม่รู้มันพิการหรือเปล่าเพราะว่าหางมันขาดนะฮะ ไปเจอเมื่อเช้ามา ก็จะเอามาดูเล่นนะฮะ ก็สัตว์พิการเนี่ยก็จะตายง่ายนะฮะ ก็ห้ามเลี้ยงเด็ดขาดนะฮะ ถ้าเกิดเลี้ยงนี่ไม่รู้จะยังไงนะ แต่ถ้าเกิดเลี้ยงดีๆน่ะน่าจะไม่ตายนะ อันนี้จิ้งเหลนนะฮะ นี่นะฮะ ก็แถวบ้านผมเนี่ยก็จะมีกระปอมจิ้งเหลนเยอะนะฮะ ก็เดี๋ยวก็จะปล่อยมันนะฮะ ไม่เลี้ยงฮะ ไม่รู้ว่าจะให้เรามากินดีก็เลยไม่เลี้ยงนะฮะ ก็สำหรับใครกลัวจิ้งเหลนเนี่ยก็ไม่รู้จะไงนะ ก็นั่นแหละ นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย